ได้กัน
ท่านเขาด้วยนะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ แอดมินมีอะไรมาให้นะคะ สิ่งดีๆมีทุกวันนะคะ
แต่ว่ากินของฟรีดูเอาไปนะตายไม่ตายก็กินของฟรีนะ
เออ
ตักแม่ผู้ใดได้ดูนี่
หืม
ไปเติมน้อย
อะไรใครจะได้อะไร
เอาอย่างที่ลุกมาไหม ความเด็ดนี่แหละ
ชิ้น เอ้ย กาแฟคนละหนึ่งกล่อง
ขอบคุณเหนียวนึ่ง
ของคุณพี่เหนียวนึ่ง
ยาชีแล้วส่องไปหาไป
ตะลึงหน่อยค่ะ
โอ้
แล้วก็ส่องไปหาแอดมินไปแน่แอดมินบริษัทข่อยนั่นน่ะ
มีอีก
ซองลุง
ยาซองลุงเต็มๆเลย
เจ้าไปส่องข่อยหรือ
อ้าวมันหาวน้ำเดียวเบิด
ปูนส่องแอดมินมองเขา
เจ้าก็แอดมินนะเด้นี่นี่
ก็บอกลุงเข้ากล้องคอยเอง กล้องคอยอยู่ของคอย ซูมไปยังเวลายืนมันนี่
ไปจังไดมันก็จำเนียน
ยาชิค่ะ
หน้า
คนแรก
แรกเลย
เขากูเห็นเสื้อไผ่แม่เขาแน่บ่มีมาสั่น
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เฮ็ดหน้าเหี่ยวอยู่เดียวโอ้ยของพี่กัน
อย่าอาชิ อย่าอาชิคนแรก
พี่เสือ
พี่เสือ
เห็นว่ากลับบ้านแน่เลยเนี่ยใช่ไหม
คลิปนี้ก็เลยบ่มีความสุขเลยคลิปนี้นะย่าที่ให้เราเศร้าเลยแม่
ขอบคุณครับ
เออ
ป้าท้ายบ้าน
ป้าท้ายบ้าน
นะเนี่ย
ป้าจะบ้านยกเลิกแกไม่เอาป้าจะบ้านแกไม่เอา แกมีกาแฟกินอยู่แกมีกาแฟ
ยังไม่ได้พูดสักคำเลย
แกมีกาแฟที่พอกินอยู่
โอ้
พี่แอน
ชงทีไรโอ้ยไปปวดหัวแทน
ป้าดากลับบ้าน
ลาไม่อยู่คู่หูรับแทนได้ไหม
บอกมืดอะไรมา
คำนำหน้าไม่เหมือนใครดี
พี่ปุ๊
ลายชายาไปนั่นล่ะ
เพื่อนด้วยกันธรรมดา
บางเมื่อน่ะมัน ลอยโพด
ไปยังว่าหายอยู่ไปดีกว่า
พี่เอ็มภาษาไม่อยู่เลยเนาะ
ภาษาเอาไปไหนภาษากลับบ้าน
ไปเลย
นะจะได้น้ำขาวบ่
เหลือป้าดาภาษาเหลือป้าสากับป้าดา
ปาดาก็เปี้ยงไปหาเลยตอนนี้แกยังอยู่ระหว่างเดินทางอยู่ ฮะ
จับแมว
เอาก็ต้องเมื่อบอก
เมื่อแล้วไก่บ้าน
เออก็แกล้งไปแหละก็ต้องเอาเต่าง้อยไปถ่ายเต่าง้อยเลย
ลงว่า
นั่งรถโดยสาร
ออกไป
ไป
จับไปแล้วได้ขึ้นมาจับอีบุสาวนี่เรา
กระดาษ ที่จับแต่แมว
เออ
เอาสุรีกันอยู่บ้านนี้ยังนะ ยังนะแอดมินยังบ่ลงโตเหรอ แอดมินยังบ่ลงโต
โอ้ยเนาะ คนอื่นไหนเว้ยยูทูบได้หมดคุณแมวนึ่งลุงพลไม่ได้มันเกินไปแล้วนี่
อยากใครนะ
พี่ก็เดี๋ยวนึง
อันนี้เดี๋ยวเอาไปทำคลิปของลุงแหละของลุงไปทำคลิป
โอ้ยคุณเหนียวนึ่งมาให้ลุงยังไงเนี่ยคุณเหนียวนึ่งเนี่ย
มอบให้แล้ว
อันนี้ของใครครับ
คุณยุพิน
ของคุณยุพิน
ของคุณยุพินนี่ป่ะลุงเต่านี่ป่ะ
ไม่ใช่ลุงเต่า
ยุพินครูเซอร์
ยุพินอีกท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่ง
ยุพินครูเซอร์เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งสายคุณอ่ะ
น่าจะ
ใช่ป่ะ ยุพินไหนก็ไม่รู้แอดมินไม่รู้เลยยุพินไหน คุณยุพิน ไม่รู้ยุพินไหนแอดมินบอกไม่รู้อีกคนนึง
ชื่อเหมือนกัน
ใช่คุณยุพินครูเซอร์ป่ะสายบุญที่เราทำบุญอยู่กับเราประจำ เราเช็คดูหน่อยดิใช่เปล่า
ตรวจสอบก่อนตรวจสอบ
เพราะว่าจะเป็นสายบุญใหญ่เลยนะคุณยุพินครูเซอร์ท่านจะซื้อของให้บ่อย ได้กับทุกคนแหละได้บ่อย
ไหน
ฮะ
ที่ไหน
เกี่ยวกับมีหูจักมือ
ขอบคุณคุณยุพินครูเซอร์นะครับสำหรับกาแฟนะครับ PP Coffee โลนะครับ3 กล่อง3 กล่องเท่าไหร่เนี่ย900 บาท900 บาท
จริงๆมันเป็นโปร5 กล่องให้ลุง3 กล่องพี่เสือ
อ๋อ
ไม่ใช่พี่เสือพี่อัน
พี่ว่า2 กล่อง
ใช่แล้วก็เสื้อให้แต่เอง
ไหนเสื้ออยู่ไหน ขอบคุณคุณยุพินนะครับ
ครับ
ไหนเสื้ออยู่ไหนเสื้อให้ยัง
เสื้อต้องไปเลือกเอง
เอาสีอะไรจ้ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
เฮ้ย
ม่วงม่วง
วันนั้นจ่าได้สีเหลืองกับสีแดงป่ะ
ส้มแดง
ส้มแดง
เออ
เพราะว่าจ่าเอ็มจะมา สุก
จ่าเกิดว่าอะไรจ่า
สุกวันศุกร์
สีฟ้า
เอ็มเหรอ
เอาเบอร์เกิด
L L
L ไปแล้ว
เอ็มก็ยังว่าเอ็มก็ยัง
เอาแล้วเหรอบอกเท่านี้บอก
มันจะสลิงเกินไปจ้า
วันละวันละวัน
ขอบคุณคุณพี่เหนียวนึ่งนะคะสำหรับกาแฟนะคะ
บอกทีละคนไม่ได้โอ้ย
ขอบ
ตลาดนัด
คุณเหนียวนึ่งนะคะที่ให้กาแฟคนละหนึ่งกล่องนะคะ
พี่เสือจะไป ให้กับญาติที่สุรินทร์
อันนี้ก็จะเอาไปให้ญาติที่สุรินทร์นะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหิวนะคะ นี่เราก็มาอยู่ใกล้น้ำตกดีกว่า
ฮะ ออกกำลังกายมั้ง
ออกทุกวันเลย
เหรอ
จะหายปวด
อะไรที่จะหายปวดทำอะไรมา
เอายกของพี่นวัดมา เข้ามาโอ้โห
ตายแล้วรู้ตัวว่าแก่หรือยังนี่
แก่แล้ว
ออกไปที่แล้วเนาะเรามายืนขวงอยู่เนาะ เขารับแล้วก็ไม่ออกไปนะ เมียผู้รับเหมาทำไมอ่อนแอเมียผู้รับเหมาเนี่ย ยกเตา
เขาเหมาตั้งแต่
เตาแก๊ส ยกอะไรเล็กๆน้อยๆโถ มันไม่ได้
เขาไปเกษียณแล้ว
ไว้เกษียณแล้ว
ยังไม่ได้รับเงิน วัยชราภาพเลย60หรือยัง รับหรือยังรับเงิน
บ้านที่บ้าน55
สวยังไม่ได้เลย
จะได้อยู่แล้วเนี่ยสิ้นปีนี้แล้ว
อันนี้ก็ดู อยู่กับสวแล้ว อ่อนแอไปกับสวแล้ว
ไม่อายุ40บ้าง50บ้างให้มันรู้ไป
มาก็ เต้นหน่อยอาราบิกตอนเย็นหน่อยครับเต้นอาราบิกกันนั่งสิ
เมื่อย
เชือกเอาไปใช้นะไม่เอามาคืนเลยนะเชือกนะ
ทำไมจะไม่เอามาคืนล่ะคะลุงนับหรือยังคะ
อยู่ไหนคะ
หนูอยู่ในตรงนั้นค่ะ
เอาไปจากรถกระบะเขาไปส่งรถกระบะสิ
ไม่เชือกมันเป็นเชือกมัดเหล็กค่ะหนูเอาไปไว้ที่เหล็ก ที่โครงเหล็ก
พงเล็กใจ
โครงเหล็กตรงมัดเหล็กค่ะหนูเอาไปเส้น